พระเกียรติก้องกังวานไกลไปทั่วฟ้า5 ธันวาพาหัวใจไทยสุขสันต์ ทุกแห่งหน นอบน้อมพร้อมเพรียงกัน ขอพระองค์เกษมสันต์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท NBC Ad จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ไหนเมื่อไรถ้ารู้เป็นต้องไป ไปค้นหามาให้ชม หลากหลายมากมายในโลกใบกลมๆผสมกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมายบอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปากทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับรายการที่บอกเล่าเรื่องราวที่พูดคุยกันปากต่อปากจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมได้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ
จ้ะ
ยังอยู่ในบรรยากาศของวันพ่อแห่งชาติ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่อยู่ห่างไกลจากคุณพ่ออาจจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพอาจจะเข้ามาทำงานต่างถิ่นเนี่ยก็ส่งข้อความถึงคุณพ่อได้เลยนะครับทาง SMS 4111255 นะครับอันนี้ผมเองเนี่ยถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะต้องไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลยนะครับใช่ครับ
จ้ะ เหรอแต่ถ้าจะให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดถึงคุณพ่อเนี่ยนะ
ครับ
ต้องคุณพ่อคนนี้เลย
ครับ
ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆและเป็นคุณพ่อที่หลายคนจำได้และก็รู้จักดีนั่นคือมิสเตอร์วอเตอร์ลี
ครับ
ที่มีความภาคภูมิใจมากที่เขาได้ทำทุกอย่างเพื่อลูกที่เขารัก
วันที่เจ้าหัดเดินจับมือพ่อเดินต่อแต่ พ่อคอย ดูแลไม่ห่างไปไหน สักวันเมื่อเจ้าเติบโต บนทางที่ยาวไกล จำไว้ว่าเจ้าต้องก้าวเดินเอง สักวันเมื่อเจ้าเติบโต บนทางที่ยาวไกล จำไว้ว่าเจ้าต้องเป็น คนดี
ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าวันนี้เขาให้เกียรติมาร่วมในรายการปากต่อปากด้วยนะครับเชิญพบกับคุณพ่อที่ดูแลลูกอย่างดีเยี่ยมเลยครับเชิญครับ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการปากต่อปากมาพูดคุยถึงประสบการณ์ดีๆนะครับเสียดายวันนี้น้องไม่ได้มาด้วยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้น้องเนี่ยเป็นไงบ้างครับลักษณะนิสัยใจคอหรือความชื่นชอบส่วนตัวเนี่ยเขาชอบอะไรบ้างครับ
ก็เหมือนเด็กทั่วไป
แล้วตอนนี้น้องไซเนี่ยเขาเรียนที่ไหนครับคุณวอเตอรี่ครับ
10 ล้าน เขาเรียนที่มาเลเซียแต่ว่าเขาก็ไปไปมา
ไปไปมาๆนะครับเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ครับ ปีหน้าก็จะขึ้นชั้นป.1 ฮะ
คุณวอเตอร์ลีคุณวางแผนสำหรับอนาคตเขายังไงคะ
เด็กอาจจะคิดว่าเขาจะผิดปกติเมื่อพ่อแม่มองว่าเขาผิดปกติดังนั้นถ้าเขาทำอะไรที่ถูกต้องแล้วควรจะถูกชื่นชมเราก็ชื่นชม
ครับ
ทำอะไรที่ผิดพลาดควรจะโดน ลงโทษเราก็จะลงโทษเหมือนกัน งานที่เราต้องจะไปเสริมด้านของ EQ ของเขา
ค่ะ
นะฮะด้านขอ
ความรู้สึกจิตใจให้เขาเข้มแข็งขึ้น
งจิตใจของเขาอย่างนี้ ให้เขารู้สึกว่า เขาได้ภูมิใจกับอะไรสักอย่างที่เขาทำได้หรือว่าเขาเป็นที่เพื่อนๆเขาอาจจะยังไม่สามารถทำได้
ครับ
เราอยากจะทำอะไรสักอย่างให้เขารู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาโตแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่คือคุณพ่อคุณแม่ได้ร่วมเหนื่อยกันแล้วก็มันทำอะไรมีกิจกรรมแชร์กันอย่างนี้ให้กับเขา
คุณกำลังจะทำให้ลูกเห็นว่าไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรจะอยู่ที่ไหนความรักของพ่อของแม่และครอบครัวนั้นอยู่กับเขาตลอดเวลาและทุกวินาทีให้เขามีความจดจำที่ดีไว้ใน
ครับ
อะไร
ชีวิต คุณเป็นคุณพ่อที่มหัศจรรย์มากเลย
ถือว่าโชคดีของน้องทรายมากเลย
คิดลึกลึกและละเอียดมาก
คนชอบบอกว่าน้องสายโชคดีผมบอกว่าครอบครัวเราโชคดีต่างหาก
ครับ อ่าฮะ
เด็กเลือกเราเราไม่ได้เลือกเขา เขามาที่ครอบครัวเราเนี่ย คือผมคิดว่าผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆด้านที่
จากน้องทราย
ถ้าไม่มีเขานะ
ครับ
ผมอาจจะบอดตลอดชีวิตเลยอีกด้านหนึ่งของสังคมของชีวิตที่ผมอาจจะมองข้ามไปเลย
อ่าฮะ
แต่ว่าการที่มีเขามา มันทำให้มูลนิธิเราได้เกิด
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็จะมาคุยกันต่อถึงเรื่องราวที่คุณวอเตอรีได้ทำนะครับเพื่อเด็กๆที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและมีความร่วมมือจากหน่วยงานใดบ้างสักครู่เดียวครับ
สงสารไม่ถูก
ปากต่อปาก
มีแต่สิ่งแรกที่ความรู้สึกอย่างนี้ก็คือว่าทำไมต้องเป็นเรา เราอยู่ในความมืดเนี่ยเต็มปีหนึ่งแต่นั้นเราคิดว่าเรารู้เรามีทรงจำเกี่ยวกับความรู้สึกนั้นแล้วเราคิดว่าเราเข็ดเราไม่ชอบอ่ะ
สนับสนุนปากต่อปากโดยสายการบินแอร์เอเชีย เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนบอกต่อกันไป ปากต่อปาก
เป็น makeup artist มา 30 ปี แค่จับก็รู้ว่าอายไลเนอร์แท่งนี้
มืออาชีพอายไลเนอร์มิสทีนซูเปอร์แบล็กด้วยกลไกอัจฉริยะกรีดง่าย ดำทะลุขีดสุดของเฉดสีดำอายไลเนอร์มิสทีนซูเปอร์แบล็ก มิสทีนมาแล้วค่ะ
อร่อยง่าย คลายหิว เจเล่ซุปเปอร์ไลท์สดชื่น อยู่ท้อง
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมเทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ธุรกิจผมนะครับต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าในและก็ต่างประเทศ ที่ผมเลือกแอร์เอเชียเนี่ยครับเพราะมีเที่ยวบินที่ผมเลือกเยอะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ในบางเส้นทางเนี่ยเกือบ10 flight เนี่ย สะดวกมากครับ
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
ชอบครับ
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงไอโอดีนมันอยู่ในอาหารทะเล นะครับไอโอดีนมีอยู่ที่ไหนอีกบ้างครับ
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย เย้
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เอ้าเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาก๊วยแก้ควยสดชื่นสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เกลือเมื่อมีเมจิกฟาร์ม
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดยเครื่องปรับอากาศอิมิเนน กลุ่มปตท.
กลับมาคุยกันต่อนะครับในรายการปากต่อปากกับคุณวอเตอร์ลีคุณพ่อที่สู้ชีวิตแล้วก็ดูแลลูกอย่างดีมากๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของมูลนิธิไซมูฟเมนต์นะครับสำหรับเด็กที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ
เป็นมูลนิธิที่สำหรับดูแลเกี่ยวกับเด็กในกลุ่มนี้แห่งแรกในประเทศไทยหรือเปล่า
พวกเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว คงไม่นะฮะแต่ว่าโมเดลเราอาจจะเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้
ไม่
อืม
กระทั่งโลกก็ได้ทั้งหมดนี้เรามี4วัตถุประสงค์
ครับ
วัตถุประสงค์แรกอย่างนี้ก็คือเด็กเพื่อสุดท้ายแล้วก็คือว่าดำเนินชีวิตอิสระเสรีโดย
ครับ
อืม
ตนเอง
ให้เขาดูตัวเองให้ได้
ใช่อันที่สองอย่างนี้ก็คือบำบัดจิตใจของคุณพ่อคุณแม่สามอย่างนี้คือการเชื่อมของวงการเพศระหว่างประเทศที่เขามี มากกว่าเราเก่งกว่าเราแล้วข้อที่สี่อย่างนี้ก็คือว่าให้สังคมทั่วไปอย่างนี้มันจะเสริมให้คนธรรมดาทั่วไปอย่างนี้ได้เข้าใจของวงการพิการมากยิ่งขึ้นพ่อแม่ต้องยอมรับว่าดูแลเด็กพิการอย่างนี้เนี่ย
อีกข้อหนึ่ง
อืม
คือเป็นกิจกรรมครอบครัวไม่ใช่และไม่ใช่คนใดคนเดียว
ครับ
แล้วมันตลอดชีวิตดังนั้นน่ะคือไม่ต้องเสียสละทุกอย่างแต่ว่าก็ต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดการกิจกรรมที่บ้านบ้างอันนั้นหนึ่ง สองอย่างนี้เรากำลังมีกิจกรรมที่เราเรียกว่า DAMS นะก็คือ Disability Anxiety Management Program System นะก็คือการบริหารความกังวลใจของพ่อแม่เพราะว่าครอบครัวผมแบบนี้นี่เนี่ยผมกับภรรยาก็อยู่ในความมืดประมาณเกือบปีหนึ่ง
อืม ครับ
อุ้มเด็กไป10กว่าโรงพยาบาล ทั่วประเทศไทยมีแต่ได้คำตอบที่ผิดหวังแล้วก็ผิดหวังอีกแล้วก็ผิดหวังอีก มีแต่สิ่งแรกที่ความรู้สึกอย่างนี้ก็คือว่าทำไมต้องเป็นเราแต่นั้นเราคิดว่าเรารู้เรามีทรงจำเกี่ยวกับความรู้สึกนั้นแล้วเราคิดว่าเราเข็ดเราไม่ชอบอะแล้วก็คิดว่าหวังว่าครอบครัวอื่นๆที่มีอย่างนี้จะได้ไม่ทำยังไงให้เขาไม่ต้องผ่านขั้นตอนเหมือนกับที่เราเคยผ่านมาก่อน
ครับผม ใช่
ครับ
ทันทีที่ต้องรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ความรู้สึกนั้นนะแค่รู้สึกว่ามันโล่งใจไปเยอะๆมากเลย
ใช่คุณว่า
นั่น
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่คุณมอเตอรีได้ทำเพื่อหลายๆครอบครัวและตอนนี้เนี่ยผมก็มีตัวอย่างหนึ่งครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวของน้องซันนะครับซึ่งได้รับองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ได้รับกำลังใจด้วยดีทีเดียวเราไปฟังความรู้สึกกันเลยครับ
ก็ตั้งแต่แรกคลอดเขาจะมีภาวะที่กล้ามเนื้อหน้าด้านหนึ่งทำงานได้น้อยกว่าอีกด้านหนึ่งอะค่ะแล้วก็มีเพดานโหว่ตรงเพดานอ่อน ก็จะพบว่าสิ่งที่น้องเขาเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นภาวะ Moebius syndrome ค่ะตอนนั้นก็เผอิญได้ไปทราบว่ามีสาบอยต้าจากทางมูลนิธิไซมูฟเมนต์นะคะก็พอทราบปุ๊บก็ถือโอกาสได้ไปลอง พอไปลองปุ๊บเนี่ยก็กลับมาทำที่บ้านอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งก็ประมาณ4 ครั้ง ก็ทำเสร็จปุ๊บประมาณเดือนหนึ่งก็เห็นผลชัดเจนว่าคอเขาก็ตั้งตรงขึ้น พอประมาณสัก 3-4 เดือนเขาก็เริ่มแบบเอาศอกขึ้นมาค้ำตัวเองได้ เริ่มลุกขึ้นมาแบบนั่งได้ เริ่มทรงตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ คือจากตอนแรกที่แบบ ตั้งท้องอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย พอเขาคลอดมาแบบเอ้ย เราอยากคุยกับเขาอยากเล่านิทานอยากนู่นอยากนี่อย่างเงี้ยคือเขา มีปัญหาเรื่องการได้ยินเขาไม่ได้ยินเราก็รู้สึกเอ้ย จริงๆอยากให้เขาได้ยินคำว่ารัก อยากให้เขารู้ว่าเสียงเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างบางช่วงที่แบบรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า ก็พอเห็นแววตาที่แบบเราทำกิจกรรมกับเขาเราเล่นกับเขาเราอะไรเงี้ยแล้วเขามีความสุขเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันก็ ชดเชยได้ค่ะ
ก็ช่วงแรกๆก็ประกบติดนะฮะก็อยู่ด้วยกันเลี้ยงด้วยกัน ก็เป็นกำลังใจมาตลอด เพราะเราก็รักเขาที่สุดอยู่แล้วไม่มี ผมคิดว่าเขาก็รับรู้ได้แหละว่าทั้งสองคนก็รักเขาอะ ก็จริงๆก็อยากให้เขาเดินได้ ได้ยิน ตอนนี้ผมว่าเขาอาจจะได้ยิน แต่ยังไม่เต็มที่นะฮะ ก็อาจจะขอให้ได้ยินสัก 90% 80% 90% ก็โอเคละ เขาก็จะเข้ากับสังคมได้แต่ถ้ามันไม่ได้ยินจริงๆเราก็ไม่ เราเตรียมใจมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะเราก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรมาเราก็โอเคมีทางเลือกไหนที่ ทำให้เขาสื่อสารได้เราก็จะไปหาวิธี ทางให้เขาได้เข้าสังคม ให้ได้
อย่างครอบครัวของน้องซันเองเนี่ยถือว่ามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเราก็ตามพัฒนาการของน้องซันซานอย่างนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลูบหัวขึ้นมาได้เงยขึ้นมานั่งได้ คลานได้ลูบได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง คุณแม่สุดยอด
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่ามันเป็นเรื่องของคำว่าบทพิสูจน์ของคำว่าความรัก
ใช่ ครับ
ความรักไม่ใช่เพียงแค่สมหวังแค่สองคนแต่ผลผลิตที่เกิดจากความรักจะเกิดอะไรขึ้นเราสองคนก็ต้องรับผิดชอบนั่นคือบทบาทของพ่อกับแม่แล้วคุณวอเตอร์ลีมีวิธีการที่จะทำให้คนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักมูลนิธิของคุณวอเตอร์ลีได้ยังไงล่ะ
ใช่ ก็ต้องผ่าน อาจารย์ยิ่งศักดิ์และ
ผ่านรายการของผมเลยครับ
และการปากต่อปากก็ยินดีนะ
คุณอนบเลย
ครับ
ที่จะเป็นสื่อกลางและทำให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณวอเตอร์ลีมีเจตนาและก็เจตจำนงที่ดี
ใช่ครับ
ในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ที่ต้องมีลูกที่ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้และทำให้ไม่ต้องคิดมาก
นอกจากจะมาออกรายการของเราแล้วเนี่ยผมทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีคลิปหนึ่งที่ฮือฮามากๆนะครับเพราะว่าคุณวอเตอรีได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการทำให้คนได้เข้าใจถึงกิจกรรมของมูลนิธิด้วย
อันนี้คือของทีมงานที่บริษัททั้งหมดเลย
ครับ
อันนี้มัน produce เองทั้งหมด direct เองทั้งหมดเลยชมหนึ่งครั้งหัวเราะหนึ่งครั้งอย่างนี้ก็บริษัทก็บริจาค1
ที่จะชื่อว่าบางกอกสไตล์ใช่ไหมครับ
บาทให้กับ
อ๋อเหรอ
ใช่ให้กับมูลนิธิด้วย
อ๋อ คลิกหนึ่งก็1 บาทไปเดี๋ยวจะกลับเข้าไปกดสัก100
ครับ
ทีก็เท่ากับว่ามีคนได้เห็นมากขึ้นก็พอใจแล้วนะ
อ๋อ
ตอนนี้จริงๆแล้วก็มีโครงการใหม่ที่จะเกิดขึ้นที่เราเรียกว่า Climb to Change a Life
ครับ
ครับ
คือ ความคิดนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าล่าสุดเดี๋ยวนี้คือผมแบกน้องทราย ขึ้นไปถึงยอดภูเขากินาบาลูภูเขาสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าก่อนคืนนั้นเนี่ยนี้ผมมีบรรยายกับพอดีกลุ่มที่จะไปปีนเนี่ยนี้มันมีทั้งหมดนี้มัน70 คนมาจาก10 กว่าประเทศผมบอกว่าแบ่งกันแบกไหม
อ่าฮะ
สรุปแล้วมัน20 กว่าคนน่ะได้แบกน้องทรายเนี่ย
อนบทราบไหมว่าถ้าบ้านไหนมีเด็กแบบนี้พ่อแม่จะไปเที่ยวโอ้ไปไม่ได้ใครจะดูแลเขาล่ะทุกคนก็หมดมีความรู้สึกว่าเนี่ยหมดความรู้สึกที่จะสนุกสนานเพราะมีลูกแบบนี้อยู่ในบ้านแต่ถ้าเกิดเราสามารถไปไหนไปกันแล้วพาเขาไปนอนกอดกันอย่างอบอุ่นบนยอดเขา
อีก ครับ อ่า
so happy นะ
ด้วย
เราขอบคุณพระเจ้านะของเราสมประกอบมีแขนมีขา
ครับ
ครบแล้วเราไม่ต้องมานั่งตอนนี้ต้องถามนะว่าเขาไปอยู่ไหนกัน
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเราก็ได้มุมมองดีๆจากคุณวอตเตอรีคุณพ่อที่มีหัวใจเนี่ยสุดยอดมากๆต้องขอบคุณคุณวอตเตอรีมากเลย
ต่างกัน
ครับขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
พระเจ้าอวยพรชีวิตนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และแน่นอนที่สุดนะครับว่าในช่วงหน้านะครับเราจะมีความรู้สึกดีๆนะครับจากคนที่เป็นลูกนะครับจะบอกถึงคุณพ่อด้วยว่าพวกเขาเนี่ยมีความภูมิใจหรือว่ามีความรู้สึกยังไงกับคุณพ่อบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พูดกันปากต่อปากกันมาติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวนั่นเองที่ทางกรมการจัดหางานได้ประกาศไว้แล้วนะครับว่า 14 ธันวาคมนี้ต้องพิสูจน์สัญชาติให้ครบนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยเขามีข้อกำหนดมีข้อบังคับหรือว่ามีบทลงโทษอย่างไรกันบ้างชมกันเลยครับ
จากการที่มีแรงงานต่างด้าวหลบหนีและลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย กรมการจัดหางานจึงได้มีมาตรการป้องกัน สกัดกั้น ปราบปราม และจับกุม เพื่อดำเนินคดีทั้งนายจ้าง และผู้ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวที่ไม่เข้าสู่ระบบ รวมทั้งแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบกลับเข้ามาใหม่ โดยจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2551 1. ทำงานโดยไม่ได้รับใบอนุญาต จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ไม่ทำงานตามประเภทหรือลักษณะงาน และกับนายจ้างตามสถานที่และเงื่อนไข ตามที่ได้รับอนุญาต ปรับไม่เกิน 20,000 บาท 3. ไม่มีใบอนุญาตทำงานอยู่กับตัว หรืออยู่ในสถานที่ทำงานในระหว่างเวลาทำงาน เพื่อแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หรือนายทะเบียน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท นอกจากนี้กรมการจัดหางานยังได้ขยายผลการดำเนินการปราบปราม ไปยังกลุ่มนายทุนที่เกี่ยวข้อง กับขบวนการขนย้ายแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายอีกด้วย
ก็ปารู้นะปาเลี้ยงลูกมาดีมาก แล้วก็มีความสุขเข้าใจไหมลูก แต่ไม่อยากได้ให้ลูกเนี่ยพูดนะในวันที่ป้าจากไปแล้วว่า ตอนที่ป้ายังอยู่นั้นชีวิตลูกสบายกว่า
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงไอโอดีนมันอยู่ในอาหารทะเล นะครับไอโอดีนมีอยู่ที่ไหนอีกบ้างครับ
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนนะจ๊ะ
แล้วก็ ในแกงจืดชามนี้ด้วย เย้
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เอ้าเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาก๊วยแก้ควยสดชื่นสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เครือ
เมื่อมีเมจิกฟาร์ม
เพิ่งได้โบนัสมาค่ะ ก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะเลือกแอร์เอเชียก่อนเลยแหละ เพราะราคาจ่ายไหว
มีเส้นทางให้เลือกเยอะมาก
กะว่าจะไปฮ่องกงค่ะ แล้วบินกลับมาจากมาเก๊าทำงานหนักต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะ
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
เลือกถูกค่ะ
อร่อยง่าย คลายหิว เจเล่ซุปเปอร์ไลท์สดชื่น อยู่ท้อง
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และมูลนิธิรักเชียงราย เชิญสาวงามเข้าร่วมประกวดมิสอาเซียน 2012 ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนจังหวัดเชียงราย ชิงรางวัลเงินสด 1 ล้านบาท เปิดรับสมัครวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง www.chicchannel.com และสมัครด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชและเซ็นทรัลพลาซาทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ 029384532 สนับสนุนโดย
นายตะเทนส่งสุขรับปีใหม่ มินิคอนเสิร์ตสุดมัน รับของที่ระลึกไม่อั้น จากโดมฮันแกรนแกงส้มเดอะสตาร์กูดบี้ฟอลิงไต้ฝุ่น KPN วิวไอซ์พีคดีเจซี97.5 เต๋าคชาคชา AF ไทม์ไทย XIS แล้วพบกันเที่ยงวัน 15 ธันวาคม เซ็นทรัลพระราม 9 รวมส่งความสุขโดย เครื่องสำอางชีเน่ เครื่องเล่น AJ DVD Home Theater เครื่องดื่มบีอิง
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลอง กาแฟเนเจอร์กิฟต์
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดยเจเล่ไลท์
AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของปากต่อปากแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้หลากหลายข้อความมากเลยจากคุณลูกนะครับ ส่งหาคุณพ่อทาง 4111255 แล้วก็มีคนส่งคุกกี้มานะครับ บอกว่าทำเองกับมือเลย อยากให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แน่ได้ลองชิม แล้วก็วิจารณ์หน่อยว่ารสชาติคุกกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็หอมอร่อยนะ
อร่อยไหมมันนิ่มไปไหมอ่ะหรือมันแข็งไปไหม
ไม่โอเคนะใช้ได้เลย
และในวันพ่อนะครับที่ผ่านไปเมื่อวานนี้นะครับ ยังมีควันหลงอยู่สำหรับความรักและความผูกพันที่ลูกมีต่อคุณพ่อ ตอนนี้เราไปชม VTR กันนะครับ ว่าลูกๆเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงมีความประทับใจหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อบ้างเชิญชมพร้อมกันได้เลยครับ
ก็จะบอกพ่อว่าดูแลสุขภาพด้วยนะ รักกันให้มากๆกับพ่อกับแม่นะครับ รักพ่อกับแม่มากครับรักพ่อที่สุด
จะบอกพ่อว่าดูแลรักษาสุขภาพเยอะๆก็คิดถึงเหมือนกัน ก็ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง รักพ่อ ห่วงใยพ่อตลอดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันพ่อ
วันพ่อใช่ไหม
ปกติเราทำกับข้าวกินกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนเทศกาลพิเศษพิเศษ
ใช่
ทำอะไรพิเศษพิเศษบ้างให้
ตอบแทนพระคุณ
ไปบังคับ
โอเควันนี้ก็จะทำอะไรนะคุกกี้
ครับก็ยิ้มดีออก
อเมริกัน
ใช่บอกเลย
เหตุผลที่เลือกทำคุกกี้
เพราะเรารู้สึกว่าคุกกี้อ่ะมันเก็บได้ คือแบบทุกครั้งที่ป้าคิดถึงความรู้สึกเซอร์ไพรส์วันนี้เมื่อไหร่ก็จะเห็นคุกกี้หยิบขึ้นมากินได้ตลอด
หลังจากผสมส่วนผสมแล้วก็ บีบใส่พิมพ์แล้วก็เตรียมนำเข้าเตาอบ
คือคนที่จะเซอร์ไพรส์จะเป็นเขามากกว่าที่ชอบเซอร์ไพรส์พวกเราอ่ะคือเขาจะแบบมีของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ทุกเทศกาลอ่ะอย่างแบบวันเกิดเขาก็จะแบบมีของอะไรนิดๆหน่อยๆให้
นาฬิกาปลุกที่บ้านมันเสียนะครับป๊าปีหน้าผมจะซื้อนาฬิกาปลุกอันใหม่แล้วแน่นอนผมจะตื่นเช้ามากๆ
เขาอยากให้พวกเราแบบอยู่ได้โดยที่แบบไม่มีเขาแบบสมบูรณ์เหมือนที่เรามีเขาอย่างนี้ถ้าวันไหนเขาไม่มาเราก็ต้องทำตัวดีเหมือนที่เขาอยู่
เขาถึงแม้เขาจะยุ่งแค่ไหนนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าป๊าเป็นคนหนึ่งที่แบบครอบครัวมาก่อนเสมอคืองานจะยุ่งแค่ไหนคือเขาแบบครอบครัวเขาไม่พลาดเลยอ่ะ โอเคเข้าเตาอบแล้วเดี๋ยวสักครู่ มาเจอกับคุกกี้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเต็มๆเลยโอเคอันนี้ก็จะจัดใส่ขวดโหลทำไมถึงเลือกขวดตรงนี้อ่ะเจ๊
มันทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมเวลามอง แบบฟ้าเป็นแสงสว่างของพวกเรา ส่วนถ้าเกิดจะให้ฝากบอกว่าพวกเรารู้สึกเป็นห่วงอะไรป๊ามากที่สุดนะตอนนี้ก็คงไม่ต้องเป็นเรื่องงานหรอกเพราะเขาเป็นคนที่ทำงานได้สุดๆอยู่แล้วแต่ก็ต้องเป็นเรื่องสุขภาพแหละที่มีเรื่องจะบอก
อ๋อครับก็ปูมาขนาดนี้เลยก็เรื่องสุขภาพก็ป๊าช่วงนี้งานเยอะ ก็ป๊าก็ขยันทำงานด้วยก็อย่างน้อยขอให้ป๊าแบบดูแลสุขภาพหน่อยน้ำชีวจิตที่กินทุกเย็นก็เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มที่บำรุงอะไรบ้างก็ได้ฮะเรื่องฟันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอ ครับ
ถ้าหมอเขาบอกว่าให้ถอนก็ต้องถอนไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่เลื่อนเลื่อนไปติดคิวอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะป๊าแบบหมอเขาก็เกรงใจอ่ะ ก็เข้าใจว่าป๊ารู้วิธีดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะป๊าก็สอนพวกเราทุกคนนะแต่ว่า ป๊ารู้แต่ว่าก็งานป๊าก็เยอะไงแต่ว่าป๊าก็น่าจะแบบนิดนึง ก็เท่านี้แหละเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเขิน
ผมดูแล้วเนี่ยยังซึ้งแทนเลยนะครับดูน้ำตาปริ่มเลยนะเนี่ยถึงแม้ไม่มีลูกนะแต่ว่าดูสิน้องทั้งสองคนเขาทำเพื่ออาจารย์และในที่สุดนะครับตอนนี้สองคนก็โผล่จากจอนะครับมาเจอกับคุณพ่อของเขาเลยครับ
ตายทำไมไปหลอกลูกเรามา
เชิญครับเชิญนั่งตรงกลางเลยนั่งตรงกลางเลยน้องทั้งสองครับ
ไปหลอกมาอีกจากบ้านเลย
หลอกมาจากบ้านเลยอันนี้เราเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับน้องทั้งสองครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยน้องทั้งสองพูดถึงคุณพ่อไปแล้วเนี่ยคุณพ่ออยากจะพูดอะไรถึงลูกบ้างอะ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็อยากจะบอกลูกสองคนว่า ก็ป๊ารู้นะป๊าเลี้ยงลูกมาดีมากแล้วก็มีความสุขเข้าใจไหมลูก แต่ไม่อยากให้ลูกเนี่ยพูดนะในวันที่ป๊าจากไปแล้วว่า ตอนที่ป๊ายังอยู่นั้นชีวิตลูกสบายกว่า วันนั้นคงเป็นวันที่ป๊าเสียใจเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นในวันนี้อยากให้ป๊ามองเห็นว่าหนูมีความสุขได้ด้วยลำแข้งของหนูเองป๊าจะได้วันไหนถึงวันนั้นวันนั้นมาถึงมันก็ต้องไปจนได้ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นวันที่เราไปอย่างไม่ต้องห่วง
อันนี้อยากถามนิดนึงส่วนตัวเลยนะว่าเวลาที่เราเห็นอาจารย์เนี่ยเขาจะเป็นคนแบบตลกโปกฮาสนุกสนานไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเขาอยู่กับลูกๆเนี่ยบุคลิกเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วป๊าก็เป็นอย่างนี้นะครับพี่คือแต่ว่าป๊าเป็นคนที่มีเหตุผล คือจะมีเหตุผลกับทุกๆอย่าง คือก็เขาก็จะตลกอย่างเงี้ย ถ้าแบบเวลาที่ไม่ใช่แบบเราทำผิดหรืออะไร แต่ถ้าเราทำผิดหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีบาง feel มันจะตลกด้วยหรือแบบ มันซีเรียสเลยอ่ะ
น้องทั้งสองครับมีบางสิ่งบางอย่างมอบให้คุณพ่อด้วยใช่ไหมเอาออกมาจาก VTR เลยเชิญนะ
โอ้โหเขย่าสแลกเลยลูก นี่เหรอโคมไฟ เนี่ยเหรอเหมือนโคมไฟชีวิตลูกโอ้ยตายแตกแหลกละเอียดเลยอ่ะชื่นใจลูก มาหอมทีหนึ่ง
ผมว่าอาจารย์มานั่งตรงกลางเลยดีกว่ามาปิดรายการแบบนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับของคุณพ่อแล้วก็คุณลูกที่มีความผูกพันกันนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ร่วมงานคนหนึ่งนะครับต้องขอแสดงความชื่นชมกับครอบครัวที่น่ารักครอบครัวนี้ขอให้รักกันนานๆนะครับ
ไม่ต้องอยู่นี่แหละ ขอบคุณครับโอ้ยวันนี้เป็นแขกไปแล้วนะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็ยึดหน้าที่พิธีกรมาอยู่คนเดียวแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆบอกกันปากต่อปากส่งมาได้เลยนะครับ Facebook ของปากต่อปากโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ029356870 หรือจะส่ง SMS มาก็ได้ที่ 4111255 นะครับวันนี้ขอบคุณจอ LED จากบริษัท NBC Ad ด้วยนะครับอย่าลืมพบกันทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ทาง Modern Night TV แห่งนี้วันนี้ผมมนพและครอบครัวที่น่ารักซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
บอกต่อกันไป
ได้ค่าตั๋ว
ปากต่อปาก